เอาละครับก็ต้องขอากล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะกล่องมัมโมกับ e อีพีที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นวา่า ใส่ให้ในปกคลิปแล้วกันโอเคสำหรับ e ีพีนี้นะครับก็ได้บาบารคอสมารีวิวนะครับยเย้ด้วยอยา่างเจ้าตัวบาบารคอสอ่ะอันฮึกรีสต็อกนะครับเออเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยผมเห็นหลายๆร่างเริ่มเอากลับมาขายแล้วนะครับในเรื่องไอออนบัตเนี่ยผมก็รอที่จะซื้อน้องมาเนิ่นนาน,นรับในที่สุดก็มาสักทีนะครับเออและค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคนที่ เก็บกันพานเนี่ยไอเจ้าตัวเนี้ยแนะนําเลยนะครับแล้วก็มันจะมีอีกร่างหนึ่งนะที่รู้สึกกําลังจะมาร่างที่ถือตะบองเนะี่ยโอเคถ้ามันมาแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับสาหรับวันนี้นะครับก็ได้เจ้าไอออนบัตนะครับมาโอ้โหมารีวิวค่อนข้างตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีขายเยอะมากนะครับในตอนที่ผมต่อกันพา,นานแรกๆนะเออแต่ตอนนี้มันก็คือเพิ่งรีกลับมาขายนะครับเออน้องในช่องก็ เมนนะครับอยากดูไอรันบัตได้ดูสักทีนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจะต้องขอฝากให้คุณผู้ชมเลยกดไลค์กดซับสไครป์ให้ผมหน่อยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่ก็เถอะแต่ว่าถ้ากดซับแล้วไม่ต้องกดนะเดี๋ยวมันอันซับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มเข้ารายการกันเลยไปโอเคนะครับอย่างแรกนะครับเริ่มที่กล่องนะครับกล่องของเจ้าบาบะทอสลูปัสนะครับตัวนี้เออลืมบอกชื่อมันนะครับ หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถือดาบนะบ่าสีแดงนะครับด้านกล่องด้านยาวนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ before after นะข้างหน้าข้างหลังนะครับอันนี้เป็นท่าแอคชั่นต่างๆนะครับของเจ้าแอลบัตนะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวอันนี้เป็นข้างกล่องด้านสั้นนะครับสวยอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออแต่ว่าไออาวุธอันสั้นๆเนี่ยในกล่องจริงๆไม่มีนะครับเออแล้วก็ไอตัวตรงเนี้ยไม่มีนะ เท่าที่ผมต่อหาไม่เจอก็จะเป็นประมาณนี้ครับสหรับตัวกล่องเดี๋ยวไปดูในส่วนของคู่มือกันเลยไปอาล้ครับสําหรับในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นคู่มือนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมิกาสกิออกัสนะครับพระเอกไม่รู้ใช่ชื่อนี้หรือเปล่าไม่มีเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะเออเขียนญี่ปุ่นหมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับอันนี้หน้าสีนะครับอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นท่าแอคชั่นนะครับของเจ้าบาบาทอสนะครับค่อนข้างเท่เลยนะครับ กันดั้มเรื่องนี้นี่เท่นะครับมีข้อเสียอยู่ที่เอวอย่างเดียวนะครับนี่อันนี้หน้าสีนะครับอีก2หน้าก็จะเป็นอ่าประกอบขั้นไฟแนลนะครับอาวุธอะไรแบบนี้นะให้มาน้อยนะครับให้มาแค่ดาบนะครับสําหรับคนที่คาดหวังว่ามันจะดูดีมากกว่านี้นะครับในเรื่องของอาวุธเนี่ยอย่าหวังนะโอเคเราให้มาดูหน้าแรกของหน้าขาวดำนะครับก็จะเป็นการบอกแผงนะครับแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆนะครับของเจ้ากันดั้มนะครับอืก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอกแผง บอกว่าอะไรใช้ไม่ใช้ประมาณนี้นะแล้วก็หน้าที่2องไเป็นหน้าประกอบแล้วนะครับก็ mm hmm. จะเป็นประมาณนี้นะครับ mm hmm. คู่มือไม่มีอะไรเยอะมาก mm hmm. สี่หน้านะครับ mm hmm. ประกอบแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับอ mm hmm. ตอนที่ผมเป็นโควิดเนี hmm. ่ยผมนั่งได้ไม่นานนะ mm hmm. ผมก็นั่งประกอบจนเสร็จได้เนะ mm hmm. ออก็คือมันต่อแป๊บๆนะครับเ mm hmm. จ้าตัวนี้โอเคเรามาดูในส่วนต่อไปส่วนของชิ้นส่วนเลยดีกว่า โอเคนะครับชิ้นส่วนแรกนะครับขอแนะนําไปที่ลําตัวกับเอลนะครับเจ้าตัวลําตัวของบาบทอสเนี่ยไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างสวยดีนะครับจะให้ดูใกล้ๆนะเนออี่ยค่อนข้างสวยนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบ็คแพคมันปกตินะครับไม่มีอะไรแล้วก็จุดควรระวังนะครับก็คือเจ้าตัวเชื่อมระหว่างเอวกับไอเนะี่ยดึงออกมาได้ไหมเออดึงออกมาได้นะครับ ตัวตรงเนี้น่าระวังมากเลยครับเพราะว่าเท่าที่ผมมองเนี่ยมองรู้สึกว่าตกเนี่ยหักแน่นอนนะครับคือมันดูหักง่ายนะครับเจ้าตัวของตัวสะโพกอะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอะเอวอะเออแล้วก็กระบาดหน้านะครับเท่าที่ผมขยับเนี่ยมันขยับได้แบบติดๆขัดๆนะครับเนื่องจากไอตัวกระโปรงหลังยาวๆของมันเนี่ยเป็นตัว <laughs> เป็นตัวที่ทวงๆหน่อยนะครับเออ แล้วก็ข้างหลังนะครับมีรูเอาไว้ใส่อาวุธมั้งเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีรูอยู่นะครับแล้วก็ขยับกระโปรงหลังไม่ได้ครับกระโปรงหน้าขยับได้นะครับจุดที่จับเลยเนี่ยคือกระโปรงข้างนะครับอขยับได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยที่มันขยับได้น่ะสวยนะครับอืบบาบทอสก็จะเป็นประมาณนี้ครับลายเส้นที่ให้มานี่ก็เหมือนในอนิเมะเลยนะครับอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของลําตัวนะครับส่วนเราไปเป็นส่วนขานะครับส่วนขาเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันหลุดง่ายมากเลยครับแต่ว่าไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะแต่มันก็ถือว่าหลุดง่ายสําหรับเพชจีนะครับจุดงออะไรแบบนี้นะครับงอค่อนข้างดีนะครับเออจุดขยับเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของขาของมันนะครับส่วนเท้าข้อเท้าอะไรแบบนี้นะครับหมุนได้นะตรงนี้หมุนได้เนี่ยหแอคชั่นได้เยอะนะครับแต่ปลายเท้างอไม่ได้นะคพับงอไม่ได้มันงอได้แบบนี้เลย ตรงปลายเท้าอะไรเงี้ยงอไม่ได้นะครับงอไ,ได้แค่ตรงนี้โอเคก็ okay. จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของข้อเท้านะครับกระบะขยับได้แล้วก็ตรงนี้เป็นสติกเกอร์เอานะครับไม่ใช่อ่าพลาสติกสีนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับค่อนข้างสวยตรงนี้ก็สติกเกอร์เหมือนกันนะครับขาสองข้างเหมือนกันนะโอเคเราจะมาดูในส่วนต่อไปเป็นส่วนแขนนะครับเอยเอาข้างนี้มีมืออีกมือหนึ่งผมยังไม่ได้ประกอบไงน,นี่นะครับส่วนของแขนตรงนี้ขยับได้นะครับเปิดขึ้นมาได้ปกตินะครับ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมนะครับอ่าหมุนไม่ได้นะครับแต่ว่าตรงข้อแขนอ่ะหมุนได้นะครับมือหมุนได้นะครับแต่หมุนยากนิดนึงนะเออแต่ก็ถือว่าดีนะครับมันถือว่าแน่นส่วนตรงเนี้ยขยับเล่นได้นะครับดึงออกมาได้อย่างงี้นะครับเนี่ยขยับเห็นไหมผู้ชมมันดึงออกมาได้นะครับแล้วก็ดันเก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าการงอแขนเนี่ยก็ถือว่าสุดอยู่นะครับเออคอนข้างเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับเจ้าบาบาทอด ลูปัตเฮจจจะเป็นประมาณนี้นะครับแขนแล้วส่วนต่อไปเป็นหัวนะครับโอ้โหหัวนี่ค่อนข้างเท่นะครับหัวของบาบาทสอาก็จะเป็นประมาณนี้คนระับเหมือนเม็ดขนุนอะไรสักอย่างเลยเออแต่ว่าดูเท่ดีนะการดีไซน์ของหุ่นพักเนะี่ยเออแต่บางคนหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ชอบก็มีนะครับเพราะมันดูแบบอ่าเอวมันดูแปลกๆเนาะ ต่อไปนะเป็นอาวุธนะครับให้มาดาบยาวอันเดียวนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้แล้วก็มีมือนะครับมือให้มาสี่ข้างนะครับเออลืมบอกแต่อีกสองผมยังไม่ได้ประกอบนะครับเราก็จะมีเจ้าตัวตรงนี้ที่เอาไว้ติดข้างหลังนะครับเหมือนเป็นตัวถือดาบอ่ะมันตัวแบบจับดาบให้อ่ะเนี่ยประกอบไปก็จะดังกึกนะครับเอาติดไว้กับส่วนหลังนะครับแบบ็คแพแบบนี้นี่นะครับติดลงไปอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ่าประมาณนี้เออเฟียลดีเอาแอคชั่นพาวิง่งอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจ้าบเลยนะครับสำหรับเจ้าตนนัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูการประกบกันเลยดีกว่า It felt so right, we were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, never run. Yeah. Okay, and have done it, but set when he lip line have some of y'all hit you, but and have my ทั้งตัวมาแล้วจริงๆนะเออมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็อาจจะดูน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะครับเอออยู่ที่350าบาทนะครับที่ผมซื้อมาได้เนะี่ยเออราคาก็ประมาณ i x 7 8 Original ออริจินอลนะครับอืมก็คือไม่ห่างกันเลยราคาประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะเออแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็ราคาประมาณนี้นะครับไอตัวที่ถือคอนเะนี่ยเอาไว้ผมไปได้มาก่อนเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับแต่มันคงเปลี่ยนนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นนั่นแหละเออ สำหรับเจ้าตัวบาปทอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับว่าน้องเนี่ยผมจะให้ไปเท่าไหร่นะครับโอเคเรามาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวบาาทอสนะครับสีของกันพานเนี่ยอ่อันนี้ผมค่อนข้าง,าง,างมีติดใจนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าบางส่วนเนี่ยผมมองว่ามันควรให้เป็นสีแบบพลาสติกมาดีกว่านะครับเพราะว่าชิ้นส่วนไอตรงที่วันให้สติกเกอร์มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณให้เป็นสีมาเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ก็อย่างว่านครับราคามันน้อยโอเคเพราะฉะนั้นผมขอติเรื่องนี้ทีหนึ่งนะครับผมขออนุญาตให้ไป9คะแนนนะครับส่วนต่อไปนะเป็นส่วนของลายเส้นนะครับลายเส้นของเจ้าตัวบาบาทอสเนี่ยผมมองว่าใน HG เนี่ยผมค่อนข้างโอเคกับลายเส้นนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ดูลกเกินไปนะครับที่ให้มาเนี่ยแล้วก็ดูพอดีนะครับดูแบบไม่มีตรงไหนโล่งเกินไปนะครับสำหรับผมเนี่ยตรงนี้ผมให้10คะแนนนะครับในเรื่องของลายเส้นนะครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของดีไซน์นะครับแน่นอนนะครับบาบาทอสผมไม่ได้มีมมปัญหา้กีญหากับเรื่องดีไซน์ของเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนะี่ยอันนี้ผมก็ให้เป็นสิบเหมือนกันนะครับสําหรับคนที่กําลังตัดสินใจแนละ้วเออก็ดูเอานะครับว่าให้คะแนนเจ้าน้องเนีนะ่ยมันเท่าไหร่โอเคส่วนต่อไปนะเป็นความแข็งส่วนต่อไปนะเป็นส่วนของความแข็งแรงของกันพานะครับความแข็งแรงของบาบาทอสเนะี่ย ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับที่ผมเอาดาบมาลงมาต่ำๆเนี่ยคือผมจะให้มันเป็นท่าแอคชั่นนะครับเออมันไม่ได้แบบเปี้ยไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ความแข็งแรงเนี่ยอ่าเออผมมีละเล่มงนี้จะให้ก็คือตรงเอวมานะครับที่ผมบอกว่ามันดูหักง่ายเนี่ยอันนี้มันเป็นแบบข้อหน้าระแวงมากอ่ะแบบี่เผื่อเราไปเอานู่นเอานี่ให้มันถือเนี้ยแล้วมันหนักเกินไปมันจะหักหรือเปล่า หรือตกลงมาเนี่ยมันจะหักหรือเปล่าครับอันนี้ก็น่าเป็นกังวลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยมันค่อนข้างสําคัญนะขออนุญ,ญาตให้ไปแค่แปดนะครับเออถ้าสมมุติใครอะไรนี้อย่าว่าผมนะเพราะว่าอันนี้คะแนนส่วนตัวจริงๆผมขอหักไอ้ตรงเอวมันนะครับเนื่องจากเอวมันเล็กไปส่วนต่อไปเนี่ยเป็นจุดขยับนะครับจุดขยับของบาบะท้อตัวเนี้ยอ่าจะพูดว่ามันขยับ สำหรับผมนะมันมีบางส่วนที่ผมมองว่ามันควรได้มากกว่าน,นี้นครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันทําได้มันก็ถือว่าดีนะครับสําหรับผมนะแต่ว่ามันยังไม่ดีสุดขนาดนั้นนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ผมขออนุญ,ญาตให้ไป9้าคะแนนนะครับเออในส่วนของจุดเทยียบของบาบาทอสนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารวมสรุปคะแนนกันเลยดีกว่านะครับว่า5 0คะแนนเนี่ยเจ้าบาบาทอสตัวนี้ได้ไปเท่าไหร่นะครับคะแนนที่บาบาทอสตัวนี้ได้ไปทั้งหมดคือ4 6คะแนน เนื yeah. ่องจากผมก็เป็นคนให้คะแนนไม่ยากเท่าไหร่นะครับเออเจ้าน้องเนี่ยมันก็เลยได้คะแนนไปเยอะอยู่นะครับอืมแต่ก็อย่างว่านะครับบางจุดบางอย่างเนี่ยมันรู้สึกทําได้มากกว่านี้นะครับเออแต่ด้วยเรื่องของราคาเจ้าตัวเนี่ยมันก็ไม่สูงขนาดนั้นนะอ,อืมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยมันก็ค่อนข้างรับได้อยู่นะครับโอเคสําหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรเนี่ยกับเจ้าบาบาทอสเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะรหรือว่าแบบ MG มันดีกว่าอะไรแบบนี้ก็สามารถ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับแต่รบกวนใช้คําสุภาพนิดหนึ่งครับเออเพราะว่าช่องผมเด็กดูเยอะ <c oughs> เด็กดูเยอะเออมันก็ไม่เยอะขนาดเ้าแต่ก็เด็กอ่ะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นรบกวนใช้คําที่สุภาพนิดหนึ่งนะครับเออโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างสุดท้ายก็คงฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดซับสไคร้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับเออ จริงๆก็มีคนกดแชร์ให้อยู่นะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอในกันดั้มตัวต่อไปนะก็จะเป็นตัวอะไรไปละบ๊ายบาย